จะทำให้ธุรกิจอยู่แบบยั่งยืนก็คือการสร้างความ รักสินค้านะครับ ผู้บริโภคส่วนใหญ่มีความภักดีนะครับแล้วก็มีการบอกต่อ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ธุรกิจของท่านนะครับที่เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ท่านดูแลบริหารจัดการเอง Jeunesse นะครับก็จะมีรายได้แบบระยะยาวต่อเนื่องด้วยนะครับนี้เราก็มาดูครับว่าการที่เราจะต้องเข้าถึง บุคคลนะครับที่จะทำให้เขาซื้อซ้ำตลอดไปแน่นอนครับเราต้องเสนอเรื่องของ การใช้แล้วนะครับดีอย่างไรคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจ่ายสตางค์ให้เราหรือไม่นะครับ สมมุติว่าช่วงเวลานั้นได้ผ่านไปแล้วนะครับมีนักธุรกิจหรือมีคนที่ต้องการใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เรามาดูกันสิครับว่าในแต่ละเดือนนะครับถ้ามีผู้บริโภคซื้อซ้ำขนาดไหนท่านจะมีรายได้ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ยกตัวอย่างครับ ถ้าผมเปรียบเทียบกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในธนาคารครับ ก็จะมีหลายคนนะครับที่นำเงินไปฝากธนาคารเพื่อให้ปลอดภัยแล้วก็ได้ดอกเบี้ยนะครับแต่ถ้าเริ่มต้นตัดสินใจทำธุรกิจ Jeunesse จากนี้ไปอีกสักประมาณสองปีนะครับท่านก็จะมีคนที่ซื้อซ้ำนะครับซื้อซ้ำๆแนะนำต่อ ก็อาจจะถึง หนึ่งพัน คน ยกตัวอย่างถ้ามีรายได้นะครับ ห้าหมื่น บาทจะต้องมีประมาณ หนึ่งพัน คนครับ หนึ่งพัน คนที่ว่านี้ไม่ได้เกิดจากเราเพียงคนเดียวครับเกิดจากคนนะครับที่เราไปแนะนำต่อเขาไปบอกต่อกันครับและก็มีการซื้อซ้ำในทุกๆเดือน การซื้อซ้ำเหล่านี้นะครับถ้าเป็นในระบบนักธุรกิจ Jeunesse ด้วยกันเองเขาจะเรียกว่าการทำ Autoship ในระหว่างเดือนนะครับ ซึ่งในรอบบัญชีของแต่ละท่านก็จะมีวันที่รักษายอดหรือ Autoship คือวันไหนนะครับก็คือวันที่ท่านสมัครยกตัวอย่างครับสมัครวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับก็อีกสามสิบวันครับก็มาซื้อซ้ำในวันที่ยี่สิบเจ็ดเวลาประเทศไทยก็คือหลัง สิบสามนาฬิกานะครับแล้วก็บวกไปอีกเจ็ดวันไม่ให้เกินนี้เพื่อให้คะแนนดำรงอยู่และคงอยู่ที่สามารถได้จ่ายผลตอบแทนให้ท่านในระยะยาวนะครับ อ่ะย้อนกลับมาครับเรื่องของถ้ามี หนึ่งพัน คนละครับ หนึ่งพัน คนที่ว่านี่ครับซื้อซ้ำๆคนละหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นอาจจะเป็นตัวเซรั่ม จะมีคะแนนนะครับเกิดขึ้นในหนึ่งหลอดเซรั่มนะครับประมาณหกสิบคะแนน ถ้าทุกคนนะครับ หนึ่งพัน คนซื้อ ทุก คนนะครับคนละหนึ่งชิ้นเท่านั้นเองนะครับในเดือนนั้นๆท่านก็จะมีคะแนนทั้งหมดประมาณ หกหมื่น คะแนนใช่ไหมครับถ้าเราเอา หกหมื่น คะแนนนะครับมาคำนวณในแผนการตลาดของ Jeunesse ซ้ายขวานะครับหารเฉลี่ยออกมายกตัวอย่างผมให้ คะแนนที่ หกหมื่น ครับ อยู่ในข้างที่เป็นคะแนนด้านแข็งนะครับ ท่านก็จะมีนะครับ คะแนนในการจ่ายคอมมิชชั่นที่เรียกว่า Cycle Bonus Cycle Bonus นะครับ ให้เอา หกร้อย นะครับจำนวนคะแนน หกร้อย นะครับ หาร หกหมื่น ครับ ก็จะออกมาเป็นจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย cycle หรือ หนึ่งร้อย รอบนะครับ นั่นหมายความว่าท่านจะมีรายรับ โอกาสที่จะมีรายรับต่อเดือนนะครับ สูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าบาท สมมติว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เป็นไปได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็จะมีรายรับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนแล้วนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเรานำเงินนะครับไปฝากธนาคาร ท่านจะมีดอกเบี้ยเดือนละ ห้าหมื่น นะครับ ดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ในบัญชีออมทรัพย์นะครับ จะต้องนำเงินนะครับ ห้ามถอนเลย ถึงขนาดไหนครับ ประมาณ สามสิบ กว่าล้านเจนะครับ ถึงจะได้ดอกเบี้ยเดือนละ ห้าหมื่น แต่ถ้าทำธุรกิจ Jeunesse ครับ ทำสองปีนะครับ อย่างต่ำ ทำสองปี ท่านจะมี หนึ่งพัน คนที่อยู่ใต้ท่านนะครับ พร้อมที่ซื้อซ้ำ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าสู่กันฟังเพื่อให้ท่านนะครับ ตื่นขึ้นมาในวันที่ท่านต้องรักษายอดหรือทำ Autoship เก็บคะแนนไว้ครับ หกสิบ คะแนนต่อเดือน ไม่ใช่เรื่องสาหัสเลยใช่ไหมครับ ก็ได้ใช้สินค้าที่ดี ได้บอกต่อนะครับ ได้รายได้เพิ่มขึ้น อ่อนเยาว์ยิ่งขึ้น และก็สนุกกับชีวิตครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ในเทปต่อไปครับ
อย่าลืม Autoship นะคะ